อาจจะเป็นคลิปที่เรียวๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพอดีนั่งนั่ง นั่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่า เออ วันนี้แดดมันออก ก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะ <laughs> หน้าตาแต่ละคนก็ยังไม่อยากตื่นนอนนะคะ อื่นๆไป ทางอื่นไปหมดเลยนะคะ ใช่ไหม ทุกคนวันนี้เป็นวันที่แดดออกแล้วก็เนี่ย กล้องสดทุกคน ก็เป็นคลิปที่เรียวๆเลยนะคะ จะไม่ตัดใดๆทั้งสิ้นก็ลงแบบนี้เลยนะคะ ในช่อง YouTube ของเรา เดี๋ยวจะ ให้ สามีถือแป๊บนึงได้ไหมคะ เพราะว่าอยากทาลิปนิดนึง มาทางนี้ดีค่ะ แดด โอ้โห ว่าจะไม่ตัดแล้ว มือปิดพวบพับพืบพับ น่าโมโหมาก
ไม่ต้องตัดไง เรียว
เนี่ย อืม เฮ้ย มีเด็ก แอบเอาสมุดมามีไป ไปแล้วค่ะทุกคน ให้ดูแสงแดดยามเช้า แบบนี้ โอ้ย สวยมาก ใช่ไหมคะ
ๆจะนั่ง
ไปละ